ดับร้อนกันสักนิดนึง
นี่มันมีท่านี้ท่าหนึ่ง
ท่าไหนท่าไหน
ท่านี้เดี๋ยวคนนึงคนนึง
ควงยังไง
เธอต้องอย่างนี้ฉันอย่างนี้
แล้วก็ถ่ายจากข้างหลังป่ะ
ถ่ายจากข้างหลังอย่างนี้
อ่ะเราหันหลังไม่ได้เราก็เหมือนหันหลังกันอยู่แล้ว
อ่ะไม่ได้เดินกลางร่มกันอีก อะไรนักหนาคู่เนี้ย
เอาคุณผู้ชมเคนภูภูมิเอสเธอร์สุปรีลีลาแหมตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันโอ้ยหวานหวานล่าสุดเนี่ยควงกันไปหวานไกลถึงเกาหลีเลยนะจ๊ะ แหมคู่นี้เขาแบบเปิดเผยนะเขาไม่มีแบบแอบแบบไม่ได้คบกันค่ะไม่ได้คุยกันค่ะอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรต้องกักให้เสียเวลาด้วยนะจ๊ะ
ทุกวันนี้ยอมรับแล้วเหรอเป็นแฟนกัน
คือเขายอมรับว่าเขาแบบดูกันอยู่คบหาดูใจกันแต่ว่า
อ๋อเหรอ แต่มันยังไม่ใช่คำว่าแฟน
ก็ยังไม่เห็นมีใครพูดว่าแฟนอะ
ลองพูดดูไหมล่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วแหละดิฉันว่าหลักฐานมันตามตาขนาดนี้นะจ๊ะ
<laughs> เออ
สำหรับคู่รักป้ายแดงยังป้ายแดงอยู่เนาะเคนภูภูมิกับเอสเธอร์สุปรีลีลาเรียกเลยว่าตั้งแต่เปิดปากเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันทั้งคู่ก็ดูจะหมั่นอัปเดตความหวานผ่าน IG ให้ชาวเน็ตได้ตาร้อนกันอยู่บ่อยๆนะแต่อะไรก็คงไม่เท่ากับที่หนุ่มเคนได้รับสัญญาณไฟเขียวจากคุณแม่ของหวานใจไงคุณทำให้หนทางรักครั้งนี้เนี่ยราบรื่นสะดวกโยธิน
คืออะไรเข้ามาเลยอย่างเงี้ยคุณแม่บอกเข้ามาเลย
ไม่ใช่ คือคุณแม่ก็ไม่ได้แบบปิดกั้นอะไรกีดกันหรืออะไรใดๆนะคะการันตีได้เลยนี่แหละจากที่ทั้งคู่ควงกันไปสวีทหวานกระชับความสัมพันธ์ถึงเกาหลีพร้อมกับลั่นชัตเตอร์อวดให้เห็นความมุ้งมิ้ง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 น่ารักของคู่นี้
เออ หลายรูปจริงๆนะอัพภาพรัวมากเซตเนี้ยคุณผู้ชม
มันเยอะมาก คล้ายๆแบบเป็นเสื้อคู่นิดนึงเป็นแต่งตัวให้เข้ากันแบบมินิมอลอะไรอย่างงี้นะจ๊ะโดยแบบ
นี่ไง
รูปนี้แหละโอบไหล่
นี่ช็อตนี้ช็อตนี้
รูปนี้แหละที่คุณบอกโอ้ตายแล้วเนี่ยนะข้อดีของการเปิดเผยว่าแบบคบก็บอกคบไงมันก็จะได้มีการแบบโพสต์รูปหวานออกสื่อกันได้ไม่ต้องมาแบบ
จะได้ไม่ต้องอึดอัดเนาะ
ไม่ได้คบกันแต่ก็มีรูปคู่บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหลายๆคู่เขาก็มีแต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าสถานะเขาอาจจะยังไม่เปิดเผยหรืออาจจะยังไม่แบบบอกว่าแบบเป็นแฟนกันแต่คู่นี้ก็ไม่เป็นแฟนกันเขาคบหาดูใจกันเฉยๆให้ดูรูปวนไปคุณผู้ชมดูรูปแล้วตัดสินใจกันเอาเอง
เออ